CNN รายงานว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนผู้พิพากษาอินเดียแห่งศาลชั้นต้นในรัฐเกรละพิพากษายกคำร้องของหญิงสาวรายหนึ่งที่จะดำเนินคดีล่วงละเมิดทางเพศและทำร้ายร่างกายกับผู้ชายพิการวัย 74 ปีพร้อมให้ประกันตัวล่วงหน้าหลังศาลวินิจฉัยแล้วโจทก์สวมเสื้อผ้ายั่วยวนทางเพศแก่จำเลยเนื่องจากจำเลยยื่นคำขอประกันตัวพร้อมแนบภาพถ่ายของโจทก์ที่สวมเสื้อผ้ายั่วยวนทางเพศและเสริมว่าตามการพิจารณาของศาลคำร้องของโจทก์จะไม่เป็นการหักล้างข้อต่อสู้ของจำเลยนอกจากนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อที่ผู้ชายพิการสามารถใช้กำลังกระชากโจทก์มาบนตักของจำเลยและกดหน้าอกของโจทก์ข่าวดังกล่าวสร้างความไม่พอใจในอินเดียซึ่งสตรีและเด็กเผชิญการเลือกปฏิบัติเป็นวงกว้างและข้อกล่าวหาทำร้ายทางเพศมักไม่ได้รับการแจ้งความเนื่องจากขาดการช่วยเหลือทางกฎหมายและระบบกฎหมายล่าช้าด้านสวาตีมาลีวันประธานคณะกรรมาธิการสตรีแห่งนิวเดลีประณามผู้พิพากษาชั้นต้นและเรียกร้องให้ศาลชั้นสูงของรัฐเรละรับคดีต่อไปและโพสต์ข้อความทาง Twitter ว่าเมื่อไหร่ความคิดกล่าวโทษเหยื่อถูกล่วงละเมิดทางเพศจะเปลี่ยนไปสักทีส่วนนายวีพีซานุประธานสหพันธ์นักศึกษาแห่งอินเดียระบุว่าคำตัดสินของผู้พิพากษาเป็นความถดถอยและโพสต์ใน Twitter ว่าสตรีผู้มีเหตุผลแต่งตัวเพื่อเชื้อเชิญให้ผู้ชายทำร้ายทางเพศด้วยกันนั้นเป็นการเหมารวมกล่าวโทษเหยื่อและการเหมารวมเหยื่อข่มขืน